สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแจ้งข่าวของเราชนะนะคะของกลุ่มพิเศษ ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะคะ ที่ลงทะเบียนแล้วตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองคุณสมบัตินะคะ ทางเว็บเราชนะนะคะก็ได้เปิดให้กลุ่มนี้นะคะ ทบทวนสิทธิ์ในวันที่ หกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นี้นะคะ ข้อมูลจากเพจกรุงไทยแคร์นะคะ การประกาศผลการลงทะเบียนเราชนะในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ มีดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ และจะได้รับวงเงินครั้งแรกในวันที่ ห้า มีนาคม หกสี่ สำหรับกลุ่มสองนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม หกสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ และจะได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ และจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สามสิบ มีนาคม หกสี่ นะคะ ตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ วิธีการกดขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ให้ทำตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ พอเราเข้าไปที่หน้าเว็บเราชนะแล้วก็ให้เรากดปุ่มสี สีเหลืองส้มๆนะคะ ที่เขียนว่าทบทวนสิทธิ์ค่ะ พอเราเข้าสู่หน้ายื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็ให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่จะขอทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ นามสกุลของของผู้ที่จะทบทวนสิทธิ์นะคะ ตามบัตรประชาชนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้าหากใครมีวันเดือนปีเกิดก็ให้ติ๊กที่วันเดือนปีเกิด ถ้ามีเฉพาะวันเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดก็ให้ติ๊กที่มีเฉพาะเดือนและปีเกิดนะคะ แต่ถ้ามีเฉพาะปีเกิดก็ให้ติ๊กที่เฉพาะปีเกิดนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะติ๊กที่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ปีพศนะคะ ให้ตรงกับบัตรประชาชน แล้วก็ใส่เดือนนะคะ ที่อยู่บนบัตรประชาชน แล้วก็วันที่ตามบัตรประชาชนนะคะ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มสีฟ้าขอทบทวนสิทธิ์นะคะ พอเรากดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งให้เรารู้ว่านะคะ ได้รับคำขอทบทวนสิทธิ์ของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนของการขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ส่วนวันที่จะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ